สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่อง YouTube นะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ YouTube Channel ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องทางติดต่อนะครับ แจ้งกันไว้เลยนะครับ ก่อนขึ้นคลิปเลยนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคา หรือว่าสอบถามเรื่องเหรียญนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ ช่องทางเดียวนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเหรียญมานะครับ ผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ จะทยอยตอบกลับช่วงดึกๆนะครับ ผมจะว่างช่วงนั้นนะครับ จะทยอยตอบไลน์ทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ ส่ง ส่งพัสดุเสร็จช่วงบ่ายผมจะมา แกะ แกะของที่ เอฟ ซี ส่งมาแล้วก็บันทึกคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วันนี้มีมาสองชิ้นนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมซื้อมา ซื้อมานะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขาย ซื้อมาสะสม เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยแกะตัวนี้ มาดูกล่องใหญ่กันก่อนนะครับ ส่งมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตไม่ ปิด ปิดที่อยู่นะครับ เพราะว่า จะท่านที่ส่งเหรียญมาระบุไว้นะครับ ว่าขอสงวนนามนะครับ แต่ว่าก็เอ่ยชื่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอ่ยชื่อนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ อันนี้ส่งมาขายนะครับ ไม่ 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 ไม่ใช่ว่าซื้อมานะครับ ถ้ากล่องไหนซื้อผมก็จะบอกซื้อ ถ้าส่งมาขายผมก็จะบอกส่งมาขายนะครับ นี่ก็รีวิวให้ดูด้วยนะครับ ซื้อจริงขายจริงครับ ถ้ามีเหรียญตรงตามที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ผมซื้อหมดนะครับ เหรียญตัวไหนที่ผมซื้อมาแล้ว ผมสามารถขายได้นะครับ ผมก็ซื้อนะครับ ซื้อจริงแน่นอน แต่ถ้าตัวไหนที่เพื่อนๆส่งมานะครับ ผม <coughs> ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็คือ ก็คือไม่ได้รับซื้อนะครับ ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวแกะดูกันก่อนนะครับ พอดีไม่มีมีดนะครับ ก็เลยใช้กรรไกร โอเค ออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ มีหลายรายการเลยนะครับ ก็คุยกัน คุยกัน เอ่อ คุยกันพักหนึ่งนะครับ คุยกันหลาย หลาย หลายวันเหมือนกันนะครับ คุยสอบถามกันเรื่องเหรียญแล้วก็ถึงได้ส่งมานะครับ น่าจะเป็นอันนี้อันเดียวนะครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรละ ลองกันกระแทกเฉยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ที่ส่งมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ แพ็ค แพ็คมาแบบนี้โอเคนะครับ คือไม่กระจัดกระจายแน่นอนนะครับ ที่ผมย้ำบ่อยๆนะครับ ก็คือการแพ็คเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่าแพ็คมาไม่ดี แล้วก็เหรียญมันกระจัดกระจายนะครับ เหรียญเหมือนถุงอะแตกกระจัดกระจายแล้วทำให้เหรียญสูญหายอะอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าท่านส่งเหรียญมาแล้วเหรียญหายแล้วก็ผมไม่ได้รับเนี่ย เอ่อ มันจะเป็นปัญหากันทีหลังนะครับว่า ทางร้าน ไม่โอนเงินหรือว่า มีหมกเม็ดอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอแกะหน่อยครับ มันแน่นนะครับเพื่อนๆ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามรีบนะครับ ไม่ให้ จะได้ใช้เวลาได้คุ้มค่านะครับ นี่ออกมาแล้วนะครับ ก็หลายรายการนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีรายการพิเศษด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับว่ารายการพิเศษอะไรนะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ มองเห็นชัดไหม เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวเหรียญเดี๋ยวผมค่อยซูมเข้าไปนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแพ็คนะครับ น่าจะเก็บมานานแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ตัวนี้แพ็คกลมเลย แต่ว่าก็ดูตามสภาพนะครับ เป็นเหรียญสามรอบนะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้ก็เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ นี่นะครับ สอง สี่ หก เจ็ดเหรียญ อันนี้เจ็ดเหรียญนะครับ เป็น เป็น เป็นสิบบาทเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ อ่า ครองราชย์ยี่สิบห้าปีนะครับ สิบบาทนะครับ ได้มา สอง สี่ หก เจ็ด นะครับ เจ็ดเหรียญ ขออนุญาตเทเลยแล้วกัน อ๋อ เทไม่ได้นะครับ มันมีวาระหลายวาระ อืม มีรายละเอียดเยอะนะครับ อันนี้ปีห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือแพ็คมาเลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมค่อย อ่า สี่สิบเหรียญนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวก เดี๋ยวนะครับ ผมขอจัดให้มันสวยงามหน่อยนะครับ จะได้ดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกเหรียญ อ่า เหรียญ เหรียญวาระ พวกนี้ครับ ตัวนี้ก็ซื้อนะครับ นี่นะครับ พวกคะวาระพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีวาระพิเศษ ผมก็จะแยกวาระพิเศษให้นะครับ เพราะมันอีกราคาหนึ่ง อันนี้ก็เดี๋ยวผมค่อยนับจำนวนนะครับ แล้วก็ค่อยคิดเงินนะครับ ตัวเนี้ยผมแจ้งไว้เลย ผมซื้อเหรียญละ เหรียญละสิบสามบาทนะครับ แล้วก็พอผมเจอเหรียญเนี่ยผมนึกขึ้นได้เมื่อคืนมี เอฟ ซี หรือว่าเพิ่งดูคลิปผมครั้งแรกแน่เลยนะครับหรือไม่ได้ดูคลิปผมแต่ไปดูคลิปของช่องอื่นนะครับช่องช่องไหนก็ผมไม่ระบุนะครับคือเขาทำเหรียญตัวเนี้ยหน้าปกคลิปแล้วก็เขียนว่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มีมีมี มีคนที่ได้ชมอ่ะอาจจะติดต่อช่องเขาไม่ได้หรือว่ายังไงก็ก็ไม่ทราบนะครับส่งรูปนี้มาให้ผมดูนะครับแล้วก็จะขายผม สามพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าตัวเนี้ยผมซื้อได้แค่สิบสามบาทนะครับก็ประมาณว่าถ้าถ้าถ้าซื้อสิบสามบาทผมไม่ขายดีกว่าผมก็ก็คืออธิบายตามความจริงนะครับว่าบางเหรียญอ่ะมันมัน จุดประสงค์ของการทำคลิปของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยผมเจอเหรียญตัวนี้ผมนึกขึ้นได้นะครับก็เลยมาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับว่า ราคาช่องอื่นถ้าขายได้ถึง สามพันห้าร้อย มาซื้อของผมก็ได้นะครับผมขายเหรียญละสิบห้าบาทนะครับมาซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวจะหาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญวาระ สิบบาทวาระนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเร็วๆเลยแล้วก็ตัวนี้มีอะไรอีกวาระอ๋อนี่ครับวาระธรรมดานะครับเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ วาระธรรมดา ตามนี้นะครับเจ็ดสิบเจ็ดเหรียญ แยกไป สิบปีสี่หนึ่ง สิบปี สิบปีสี่หนึ่งเจ็ดเหรียญห้าสามสามเหรียญปีสามสี่สองสี่สี่หนึ่ง สี่สามหนึ่งแล้วก็มีเรือสองเหรียญนะครับ ก็ดูผ่านๆกันนะครับมีสี่หนึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมค่อยนับ นับนับดูนะครับ ว่ามีรายการ ครบไหมเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนนะครับรายการนะครับ จะได้ไปตัวอื่นต่อนะครับเพราะมันหลายเหรียญหลายหลายรายการนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับที่รับซื้อนะครับ ขอขอรีวิวผ่านๆก่อนแล้วก็เนื้อเกินมีเรือ เนื้อเกินมีเรือพวกนี้นะครับหลายๆท่านก็สอบถามมาสอบถามกันมาเกือบทุกวันนะครับพวกมีเรือแบบเนี้ยนี่นะครับอันนี้ อันนี้ก็คือช่วยซื้อนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญตัวหลักที่ทางช่องรับซื้อกรณีถ้ามีเหรียญแบบ เหรียญตัวหลักๆอ่ะเช่นเหรียญสิบปีสี่หนึ่งพวกนี้ส่งมาขายก็ช่วยซื้อตัวนี้ได้ในราคาเหรียญละไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ อันนี้ห้าปีสี่หก อ่า อ่านี่ห้าปีสี่หกนะครับ ก็ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ โอเคห้าปีสี่หกแล้วก็ตัวนี้มีห่อมา อืม ตัวนี้ที่ส่งมาให้ดูนะครับ คือผมไม่แน่ใจเพราะว่า ท่านที่ส่งมาไม่มีเครื่องชั่งนะครับไม่มีตาชั่ง แต่ว่าผมก็ดูรูปไม่ถนัดนะครับตัวเนี้ยที่ส่งคลิปมาให้ผมดูก็คือบอกว่าปั๊มด้านเดียวนะครับ เป็นปั๊มด้านเดียวนะครับ แต่ว่า ดูจากสภาพแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องชั่งน้ำหนักนะครับ ถ้าดูจากสภาพแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังมีร่องรอยอยู่นะครับตรงเนี้ยนี่นะครับเป็นรอยของการปั๊มแล้วก็เป็นการเจียเหมือนกับ การเจียนะครับตัวนี้คือคืออันนี้คือ real time เลยคือไม่ได้ตัดต่อนะครับแกะแล้วก็เปิดดูเลยนะครับจะได้เป็นหลักฐานในการ ในการยืนยันนะครับว่าเหรียญที่ส่งมาก็คือเหรียญนี้จริงๆนะครับกับกองเนี้ยอ่าพอดีผมแกะเจอพอดีนะครับอันนี้เขียนว่า ช่วยดูเหรียญนี้ด้วยนะครับโอเคเนี่ยผมช่วยดูอยู่นะครับเห็นไหมครับมันมีร่องรอยตรงนี้อยู่นะครับ อ่าเหมือนกับเป็นฐานของเหรียญบาทอะ นี่นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยมันยังมีร่องรอยอยู่นะครับถ้าเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ติดนะครับพื้นผิวจะไม่เป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปชั่งน้ำหนักประกอบนะครับอ่านี่คือให้ผมช่วยดูนะครับผมก็ผมเนื่องจากว่าท่านเนี้ยที่ส่งมาคือ ส่งเป็นคลิปมาแล้วผมดูไม่ชัดอ่ะนะครับก็คือผมก็แจ้งล่วงหน้าแล้วนะครับว่าผมช่วยดูให้นะครับถ้าคือเป็นเหรียญพิเศษจริงก็เดี๋ยวผมจะแจ้งไปแต่ถ้าเป็นเหรียญธรรมดาผมก็จะแจ้งไปนะครับอันนี้ก็คือออกสื่อเลยนะครับก็ น่าจะเป็นเหรียญ ชำรุดนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีร่องรอยตัวนี้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แจ้งไปนะครับอันนี้ก็ผ่านไปเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวไฮไลท์นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะเห็นเห็นเห็นสภาพแล้วนะครับดูตัวอื่นต่อเลยนะครับอันนี้สองบาทปีห้าหนึ่งนะครับ ก็ห้าหนึ่งแจ้งมาว่ายี่สิบเจ็ดเหรียญอ่าตอนนี้ก็ผ่านไปเลยเดี๋ยวผม ผมค่อยค่อยไปนับแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งนะครับอ๋อนี่เลขบัญชี เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อย เลขบัญชีโผล่ออกมาแล้วนะครับ อันนี้ ห้าบาทปีสามศูนย์ หกเหรียญแล้วก็ปีสามหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะครับก็เป็นเรือหงส์นะครับเรือหงส์ราคาจะไม่เท่ากันนะครับ ปีสามศูนย์ก็ช่วยซื้อนะครับเหรียญละไม่เกินสิบบาทนะครับถ้าปีสามหนึ่ง ปีสามหนึ่งก็ซื้ออยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ ยังไม่เจอสามหนึ่งนะครับอ่าเนี่ยสามหนึ่งนะครับสามหนึ่งจะหายากกว่านะครับแต่สองเก้า สองเก้าไม่ต้องหานะครับอ๋อหาก็ได้นะครับแต่ถ้าพูดว่าไม่ต้องหามันจะ เป็นการแบบไม่ไม่เชื่อนะครับก็สองเก้าหายากนะครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ อันนี้หนึ่งบาท <coughs> ขออภัยนะครับ อันนี้ช่อฟ้ายาวนะครับ แต่ว่าสภาพมัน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 ไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็ซื้อตามสภาพนะครับ นี่นะครับ หนึ่งบาทสองเก้านะครับ อันนี้ผมก็ตกลงราคากันแล้วนะครับ เหรียญนี้ซื้อไม่ถึงห้าร้อยนะครับ เพราะว่าตามสภาพนะครับ ผมก็แจ้งตรงๆนะครับ นี่นะครับ ก็สภาพนี้ครับ อันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะหลายรายการนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คเหรียญเสร็จผมก็จะโอนเงินให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูก่อน สิบสตางค์ทองแดงหางยาวอ่าตัวนี้เพิ่งได้มานะครับผมผมไม่ค่อยได้ตัวนี้มาเท่าไหร่นะครับสิบสตางค์ทองแดงหางยาวนะหางยาวนะครับ ก็อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้มานะครับ ในกลุ่มซื้อขายตอนลงขายก็ ก็ซื้อไม่ทันนะครับ อยากจะซื้อมาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ทำคลิปนะครับ ก็ได้ตัวนี้มาด้วยหนึ่ง ตัวนี้เก้าเหรียญอ๋อเหรียญสามรอบนะครับหนึ่งบาทสามรอบ ตัวนี้เป็นตัวผลิตน้อยนี่เหรียญสิบ อ่า เนี่ยตัวนี้สามรอบนะครับ <coughs> ก่อนหน้านี้ราคาซื้ออยู่ประมาณร้อยถึงร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานในกลุ่มซื้อขายนะครับ แต่ตอนนี้ราคาลงมานะครับ ราคารับซื้อก็ลงมาด้วยนะครับ สภาพผ่านการใช้งาน เหมือนสภาพนี้ <coughs> กับตัวเนี้ย ไม่เหมือนกันนะครับ ซื้อคนละราคากันนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดนี้ยังเหรียญหน้ายังเป็นรอยเลยเห็นไหมครับ อยู่ในแพ็คนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้ก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าราคาจะไม่สูงนะครับ ส่งมาผมก็จะตีราคาให้ ถ้าพอใจก็ซื้อขายกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเหรียญวาระ <coughs> วาระพวกนี้จะซื้อเหรียญละสามสิบนะครับ เออ มุมกล้องนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้สามสิบนะครับ ถ้าใคร ใครไม่อยากขายตัวนี้สิบสามบาทนะครับ เก็บไว้รอราคาก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ขายแค่ตัวนี้ พวก พวกตัว ตัวหายากขึ้นมาหน่อยอะนะครับ พวกเนี้ยเหรียญละสามสิบนะครับ หมดแล้วยัง มี มี มีตัวนี้อีก อ้อ มีอีกนิดหน่อย มีอีกนิดหน่อยนะครับ ห้าสิบสตางค์ปีสามสี่สองเหรียญ เหรียญตัวเปล่า หนึ่งเหรียญ เหรียญตัวเปล่าหนึ่งบาท แล้วก็ สองสี่เก้าสาม ห้าสตางค์สองสี่เก้าสาม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้คือซื้อเหมานะครับ อ๋อไม่ใช่สิ ไม่ ไม่ ไม่ใช่เหมานะครับ ซื้อเป็นเหรียญเหรียญไปนะครับ อ่า เนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้เหรียญตัวเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ แต่ดู อ่า จากการ จากความเคยชินอ่ะ เพราะผมก็มีเหรียญตัวนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญตัวเปล่ายังไม่ได้ขึ้นรูปนะครับ ผิวจะอยู่แบบเนี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบกับเหรียญเมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่า ที่บอกว่าปั๊มไม่ติดนะครับเนี่ยมันจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ถึงจะมีแบบ มันก็ใกล้กันนะแต่มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะมันมีร่องรอยตัวเนี้ยนะครับตัวนี้ถ้าชั่งน้ำหนักจะรู้เลยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมผมผมตีให้เลยว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญปั๊มติดหน้าเดียวอย่างแน่นอนนะครับ จากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมนะครับ นี่นะครับ อันเนี้ยตัวเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับใช้เวลานานพอสมควรนะครับกับการแกะกล่องพัสดุตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพื่อที่จะได้เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับในการโอนเงินแล้วก็เป็นการตรวจสอบนะครับว่าเหรียญมันมันมันเป็นยังไงนะครับเนี่ยเหมือนเหรียญตัวเนี้ย ก็ไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับเห็นร่องรอยตรงนี้ไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีรอยปั๊มมีขอบ นี่นะครับตัวนี้ก็คือเหรียญชำรุดนะครับไม่ไม่ไม่ใช่เหรียญพิเศษไม่ใช่เหรียญแบบปั๊มหน้าเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับรายการเหรียญที่ที่ที่ได้มานะครับสำหรับ ของ ท่านนี้นะครับจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็โอเคนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ตรงตามรายการที่ผมรับซื้อหรือว่าเหรียญที่ผมพอซื้อได้นะครับผมก็ซื้อนะครับซื้อจริงแน่นอนนะครับเพราะว่าผม ซื้อมาขายไปนะครับลองคิดดูนะครับจะขายให้พ่อค้าหรือว่าจะขายให้นักวิชาการนะครับนักวิชาการ เขาถ้าไม่มีแบบถ้าเขาไม่เก็บจริงๆอ่ะ เขาจะซื้อของเพื่อนๆไหมนะครับนักวิชาการ YouTube หลายๆช่องนะครับที่ทำให้ผม <laughs> มีผลกระทบคือเหรียญที่ช่องช่องที่ท่านทำคลิปออกมาเหรียญ ที่ท่านทำคลิปของช่องท่านอ่ะท่านไม่รับซื้อเขาอ่ะเขาก็ส่งมาช่องผมนะครับก็มันมันเป็นผลต่อเนื่องมานะครับก็ผมซื้อรายการเท่าที่ผมประกาศรับซื้อนะครับช่องไหนทำก็ส่งช่องนั้นนะครับรายการรับซื้อนะครับไม่ใช่ว่าส่งช่องอื่นไม่ได้ติดต่อไม่ได้แล้วก็ จะมาขายให้ช่องผมอันนั้นก็คือมันก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆฝากไว้นิดนึงนะครับอันนี้ก็มารีวิวนะครับก็เดี๋ยวได้จะได้เช็คแล้วก็โอนเงินให้กับ ท่านต้องเรียกว่าท่านนะครับท่านท่านสมหมายอ่าโอเคท่านสมหมายนะครับเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับขอเวลาเช็คอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยืนยันนะครับว่าช่องผมซื้อจริงมีส่งมาขายจริงนะครับแล้วก็ ไม่ต้องกลัวครับว่าผมจะไม่ซื้อถ้าเหรียญของท่านเป็นเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับและผมสามารถไปขายต่อได้ผมรับซื้อแน่นอนนะครับเอามาขายผมได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อซื้อจริงแน่นอนนะครับติดต่อก็ง่ายนะครับแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากช่องไว้นิดนึงนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ SaranromCoinChannel ผมมีอะไรใหม่ๆมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ